สวีดัสสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องทุกคนทุกคน
เอฟ ซีสาวน้อยเพชรแพงครับ เอฟ ซี น้องไดมอนด์ฤทธิไกรครับ มือนี้เป็นมือสันวันดีเลยครับ
ครับผม
เป็นคลิปแรกนะครับ ของน้องไดมอนด์ที่มาสังกัดกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ดีใจว่าครับน้องไดมอนด์ครับมาอยู่สาวน้อยครับ
ดีใจครับ ดีใจหลายครับพ่อโจ
ครับ
ตื่นเต้น ดีใจตื่นเต้นจนเว้าบ่ออกเลยล่ะครับ เพราะว่า
ครับ
พี่น้องก็ต้อนรับเป็นอย่างดีครับผม ครับ โอ้ ดีใจหลายๆ ขอบคุณทุกๆกำลังใจจากพี่น้องทุกคนทุกคนครับ
สมกับเพิ่นตั้งใจที่จะมาสร้างสรรค์กับคำว่าเพิ่นมักลำเพิ่น
ครับ
ครับ ฉะนั้นฝากแฟนๆ ติดตามความเคลื่อนไหวของ YouTube ช่อง ไดมอนด์ ลำเพลิน Official
ครับผม
นะครับ ความเคลื่อนไหวบ่สิเป็นหน้าเวทีหลังเวทีขณะปฏิบัติงานนะครับ หรือใช้ชีวิตประจำวัน ซึ่งไดมอนด์คาดว่าจะนำเสนออหยังให้พี่น้องเมือง
ครับ โอ้ ก็คิดไว้นี่ก็หลายอย่างอยู่ครับผม อันนี้หลายอย่างบ่ว่าจะเป็นผลงาน
ครับ
ผลงานการแสดงด้านหน้าเวที
ครับ
หรือว่าการไลฟ์สดทักทายพูดคุยกับ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนจั่งซี้ครับ ก็ โอ้ คิดไว้ก็หลายอย่างอยู่ครับ <chuckles>
ครับ ฉะนั้นคือฝากแฟนๆ เมืองแง่งลูกหลานนะครับ เมืองแง่งน้องนุง ถือว่าเป็นศิลปินรุ่นนะครับ น้องใหม่ไต่ดาวหรือเจเนอเรชั่นที่นะครับกำลังที่เรียนรู้ อยากรู้อยากเห็นอยากอยากเป็นอยากเก่งนะครับ อยากฝึกหัดประสบการณ์ที่นะครับ ของความเป็นลำเพลิน
ครับผม
ฉะนั้นคือฝากแฟนๆนะครับ ถ้าอยากเห็นความเคลื่อนไหวต่างๆนะครับ ที่ของไดมอนด์ที่ YouTube ช่องนี้เลยครับนี่
ครับผม ช่อง ไดมอนด์ ลำเพลิน Official ครับผม
กดติดตามกด Subscribe พร้อมกระดิ่งปิงๆเลยครับ
ครับ
ถือว่าเป็นคลิปแรกเป็นมือแรกนะครับ
ครับผม
ที่เปิดตัวพร้อม
ครับ
ครับนุ่มโจก็เลยมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟัง ฝากแฟนๆของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เมืองแง่งเลยครับ กดติดตามกด Subscribe แล้วก็พี่น้องจะได้เห็นความเคลื่อนไหวของไดมอนด์ฤทธิไกร
ครับผม
นะครับ ปีนี้อายุที่เท่าไหร่ก่อน
อ๋อ ปีนี้สิยี่สิบแล้วครับผม
โอ
ธันวานี่ก็ยี่สิบปีครับ
้
แต่ตอนนี้ยังสิบเก้าอยู่ครับ <chuckles>
นะครับกำลังสดใสเลยครับ
ครับ
ฉะนั้นแฟนๆอย่าพลาดครับ
ครับผม
น้องก็จะได้นำเสนอเรื่องราวของคำว่าความเป็นยูทูบเบอร์
ครับ
นะครับยูทูบเบอร์ก็คือการนำเสนอตัวตนของตัวเอง ตัวถนัดสิ่งใดเอ่อหรือเฮ็ดวันไหนไม่มีงานรำก็เฮ็ดกับข้าวเฮ็ดอาหาร หรือเฮ็ดอันนั้นหัดร้องหัดล่ำหัดร้องพงร้องเพลง
ครับผม
ให้แฟนคลับ ให้เพิ่นได้เมืองให้เพิ่นได้ให้กำลังใจ
ครับ
ครับจะได้กับพี่น้องอย่าทิ้งอย่าปากัน
ครับผม
นะครับถือว่าเป็นน้องไม้ใต้ดาวสาวน้อยแพงสดสดมันมันๆตอนนี้เลย
ครับผม
ครับกับ YouTube ช่อง ไดมอนด์ ลำเพลิน Official ครับ
ครับผม
กดติดตามกด Subscribe ครับ
ครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งนำนะครับพี่น้อง เพื่อสิได้บ่พลาด ทุกผลงานทุกการแจ้งเตือนของไดมอนด์ครับผม ถ้ามีคลิปใหม่หรือว่าไลฟ์สดต่างๆ มันสิได้เด้งขึ้นก่อนหมู่เลยล่ะครับ <laughs> ครับ
ครับโอเคครับ
ฝากนำครับ ขอบคุณครับผม